ชีวิตล่าสุดอู๋ ธนากร อดีตพระเอกดังหันหลังให้วงการค่ะ ซึ่งหลายคนนั้นอาจยังไม่ทราบว่าตอนนี้คุณอู๋ได้อำลาวงการบันเทิงไปแล้ว ซึ่งได้กลายเป็นนักการทูตการท่องเที่ยวจังหวัดอาคิตะในญี่ปุ่น ประจำประเทศไทยแล้วค่ะ โดยคุณอู๋นั้นมีความสามารถมากมาย ทักษะทางด้านการแสดงก็ดีเยี่ยม และทักษะอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารก็เยี่ยมไม่แพ้กัน ทั้งอาหารไทย อาหารญี่ปุ่นก็ต้องยกให้เขาคนนี้เลยค่ะ ถึงขั้นเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นมาแล้ว ซึ่งคุณอู๋นั้นเป็นคนที่รักในการเดินทาง ถึงขนาดที่ว่าได้ตำแหน่งนักทูตญี่ปุ่นคนแรกในไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนตัวคุณอู๋แล้วเป็นคนที่ชื่นชอบทุกอย่างเกี่ยวกับญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนอาหารก็ตามค่ะ ตอนนั้นการ์ตูนที่ชื่นชอบนั่นก็คือโดเรมอนจำได้ว่าโดเรมอนเล่มแรกก็ชอบญี่ปุ่นตั้งแต่นั้นมา ซึ่งประสบการณ์เปิดร้านอาหารญี่ปุ่นครั้งแรกก็โอเคอยู่ อาหารของคุณอู๋ค่อนข้างแตกต่าง แต่ก็ขายได้ ซึ่งหากใครอยากเห็นความสวยงามของจังหวัดอาคิตะแล้วก็ สามารถชมผ่านทางอินสตาแกรมของคุณอู๋ หรือจะผ่านทางรายการ YouTube ซึ่งเป็นรายการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ